และเป็น บุคคลตัวอย่างแห่งนี้นะคะได้ร่วมให้การต้อนรับนะคะ วันนี้ก็อย่างยิ่งสื่อในโลกของโซเชียล ไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องสื่อมวลชน ชาวกาญจนบุรี
ในภายหลังนะครับต้องขอเรียนให้ทราบ
ตั้งใจรอท่าที่ไม่จะช้ารักน้องเอ๋ย
ศิลปินแห่งอ่านกลอนนะคะ รุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมีค่ะ โอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินแห่งชาติเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวกาญจนบุรีนะคะ อาจารย์นวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ค่ะ
กลางภูมิพนมผา กลางแผ่นพระสุธา กลางป่าหิมพานต์ กาลสมัย แผ่รากทอดเลื้อยเคลือยไคล เพียงท่านทิพไทย ทอดประทับ รับขวัญ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
นะครับ ที่ ท่านรัฐมนตรีนะครับได้มาเป็นประธานเปิดโครงการวัฒนธรรมสู่การท่องเที่ยวต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมีจามจุรีอลังการจังหวัดกาญ สิ่งเหล่านี้ได้ส่งผลให้เกิดทำให้คนรู้จักรักษาคุณค่าของการอนุรักษ์ทั้งนี้ต้นจามจุรีณกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่
สู่การท่องเที่ยวต้นไม้ใหญ่ รุกขมรดกของแผ่นดิน ใต้ร่มพระบารมี จามจุรีอลังการ จังหวัดกาญจนบุรี สนับสนุน ประกอบด้วย ภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชนคุณธรรม เครือข่ายวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาวบ้าน สรพงษ์ดอกยอ คีตะศิลปินปฏิบัติการ ขับร้องเพลง ต้นไม้ของพ่อ
ยินดีและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานเปิดโครงการวัฒนธรรมสู่การท่องเที่ยวต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี จามจุรีอลังการณจังหวัดกาญจนบุรี
ขออนุญาตอยู่ประจำบนเวทีก่อนเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะท่านต่อไป
ลำดับต่อไป
ของชาติต้นนี้ไว้ให้ลูกหลานของเราสืบไปนะคะ
ครับและลำดับต่อไป
ค่ะ มีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ